ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่เกาะติดบรรยากาศการชุมนุมที่สกายวอล์กนะครับผมเอกธนกรวงศ์ปัญญาครับ
แล้วแล้วก็ผมออฟพลวุฒิสงสกุล content creator การเมือง
ครับ
The Standard นะฮะแฮชแท็กการชุมนุม
ครับเป็นไงบ้างครับคุณอ๊อฟ
สิบกุมภาพันธ์เนี่ยกลับมาติดเทรนด์ในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ช่วงปลายปีที่แล้วก็มีการพักการชุมนุมแล้วก็มีการติดสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า
อืม
การชุมนุมก็เหมือนจะห่างหายไปขณะที่เกมการเมืองในเกมปกติเนี่ยในระดับปกติเนี่ยก็มีท่าทีของรัฐบาลที่มีปฏิกิริยาที่ไม่ได้เป็นไปตามสถานการณ์ทางการเมืองก่อนหน้านี้อย่างเช่นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ่า ครับ อืม
ก็มีการ
เมื่อวานนี้ก็มี
ลงมติใช่ไหม
มติ จากการประชุมร่วมของรัฐสภาก็ต้องบอกกันตรงๆว่าเสียงที่เห็นด้วยส่วนใหญ่ในการขอให้มีการส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของรัฐสภาเนี่ยมีอำนาจไหมเพราะคุณไพบูลย์นิติตะวันซึ่งเป็นเจ้าของญัตติเนี่ยอ้างว่าไม่มีอำนาจ
อืม อืม
มีอำนาจแก้ไขรายมาตราก็เลยคิดว่าจะต้องส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมไม่ใช่ว่าแก้ไขไปแล้วแล้วไปยื่นทีหลังเดี๋ยวกระบวนการมันจะมีปัญหากับงบประมาณเขาอ้างว่าอย่างนั้น
อ่าคือสรุปแล้วเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งผ่านญัตติวาระแรกเนี่ยไปเมื่อปลายปีที่แล้วหลังจากที่ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการชุมนุม
อืม ครับ อืม ใช่
ทางการเมืองที่ค่อนข้างจะเข้มข้น
ใช่ ใช่
แต่ว่ามาต้นปีนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เหมือนถอยหลังกลับไป
ครับ
ถอยหลังกลับไปไม่รู้ว่าจะได้เริ่มใหม่อีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่าต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
ขณะที่เรื่องคดีความเนี่ยก็เมื่อวานนี้ศาลอาญา
อ่า
ก็ไม่อนุญาตให้มีการประกันตัว
ใช่ก็สี่แกนนำ
สี่แกนนำ
สี่แกนนำก็ได้แก่คุณเพนกวินพริชชิวรักษ์คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข
ครับ
คุณปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือหมอลำแบงค์แล้วก็คนสำคัญก็คือคุณอานนท์นำพา
ครับ ครับ
ผมย้อนไปไปที่รัฐสภานิดเดียวครับคุณออฟ
ครับ
เมื่อวานนี้เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีเสียงไม่เห็นด้วยในการเสนอญัตติไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็คือพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาส่วนพรรคชาติพัฒนานั้นงดออกเสียงแล้วก็หลายๆเป็นสัญเป็นสัญญาณแรกเหมือนกันที่มองเห็นว่าพรรครัฐบาลเองก็ไม่เป็นเอกภาพในเรื่องนี้
อืม ครับ
แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ที่เห็นด้วยให้ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญกลับเป็นเสียงของพรรคพลังประชารัฐซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นฝ่ายที่เสนอญัตติ
ครับ
แต่สำคัญที่สุดคือสวไม่แตกแถวอีกเช่นเคย
อืม
มีเจ็ดคนที่งดออกเสียงแต่คนที่งดออกเสียงก็เป็นคนที่ในวาระแรกนั้นเห็นด้วยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วอย่างเช่นคุณคำนวณสิทธิธรรมานคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
อืม ถ้าอ่านรูปเกมทางการเมืองแบบนี้ก็ มันตีความได้ว่า
อนุญาตคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่ามันมันไม่มันไม่อยู่นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีไม่น่ามีคน
อ่า คือตีคือ คือตีความได้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาไม่เสี่ยงที่จะเอาอนาคตทางการเมืองของพรรคตัวเอง
ครับ
มาแลกกับการซื้อเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกชะงักไปแล้วการชุมนุมเกิดจุดติดขึ้นมาอีกครั้งเหมือนช่วงปลายปีที่แล้วราคาทางการเมืองที่ต้องจ่ายของพรรคการเมืองมันจะสูงแต่ว่าพรรคพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยเขาก็แน่นอนว่าเขาเป็นรัฐบาลอยู่เขาก็ต้องรักษาอำนาจตอนนี้ให้ดีที่สุด
ครับ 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 อืม ครับ
นี่คือการเมืองที่เคียงคู่กับในช่วงที่การชุมนุมเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวเพราะว่าติดสถานการณ์โควิดต่างๆแล้วก็ความไม่แน่ไม่แน่นอนของจำนวนผู้ชุมนุมอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าตอนนี้การชุมนุมเนี่ยนี่ได้ก็ถือเป็นครั้งครั้งแรก
ครับผม อ่า
อย่างเป็นทางการที่เพจราษฎรมีการ
ครับ
นัดหมายรวมชุมนุมกันวันในวันนี้
ที่จริงก็คือมีการนัดหมายเมื่อวันจันทร์
ครับ
ว่าจะมีการชุมนุมตีหม้อไล่เผด็จการ
อืม
ก็ต้องบอกว่าไอ้วิธีการในการใช้เรื่องการตีหม้อหรือการใช้เสียงในการแสดงออกเนี่ยก็เป็นวิธีการที่เหมือนกับจะคล้ายๆที่เมียนมาที่เวลานี้มีการชุมนุมต่อต้านรัฐประหาร
อ่า ครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีประชาชนชาวเมียนมาเนี่ยออกมาเคาะ หม้อเคาะสิ่งของเพื่อที่จะไล่เผด็จการ
อืม
ที่ไทยก็มีแบบนี้ทีนี้ประเด็นสำคัญที่คุณออฟเล่าเมื่อกี้ก็คือว่า แรงแรงกระเพื่อมสำคัญที่ทำให้การชุมนุมในวันนี้ได้รับความน่าสนใจมากขึ้นก็คือสองประเด็นที่เราเล่าไปก่อนหน้าแต่เมื่อวานนี้ก็มีไปแล้วครั้งหนึ่งหลังจากที่ทาง
ครับ
แกนนำสี่คน
ครับ
ศาลไม่ให้ประกันก็มีการนัดชุมนุมที่นี่ทันทีเลย
อืม ครับ
วันนี้ก็เป็นทางการตามนัดหมาย
ใช่
ในอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็นการเปิดศักราชการกลับมาชุมนุมใหม่อีกทีแต่ไม่รู้ว่าจะยาวนานขนาดไหนนะ
น่า ก็ว่าได้ ใช่เพราะว่าอย่างที่หนาที่นำเรียนไปข้างต้นสถานการณ์ทางการเมืองในในระบบเนี่ยมันเอื้อให้การชุมนุมเนี่ยกลับมามีประเด็นให้ให้พูดถึงอีกครั้ง
ครับ
ทั้งการซื้อเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ทั้งการควบคุมตัว
แกนนำ
แกนนำราษฎรคนสำคัญจากการชุมนุมวันที่สิบเก้ากันยา
ครับ บวกกับกระแสการต้านรัฐประหารนิดนึงแต่คิดว่าก็เป็นข้างเคียงเฉยๆครับ
อ่า เป็นกระแสที่ประเทศเพื่อนบ้านที่เมียนมาที่เมียนมาเนี่ยเขาชูสามนิ้ว
อ่า
แล้วเขาก็ใส่เสื้อแดงด้วยนะเสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์เป็นสี
อ่า
ของ
Thailand Spring หรือเปล่า
มันน่าจะมีคนวิเคราะห์ประมาณนั้นแต่ว่ามันมีความบังเอิญที่ที่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ของเราเนี่ยวันนี้กิจกรรม
อืม
ตีหม้อ
อ่าเราไปดูกันเลยไหม
ไล่เผด็จการน่าจะพาไปดูเลย
โอเคครับมา
คุณไม้ภานุพงศ์ จาดนอกก็
คุณไมค์ก็
ให้สัมภาษณ์ว่ากิจกรรมนี้ก็พูดกันตามตรงก็เอาตีมมาจากพม่าเอาตีมมาจากการชุมนุมประเทศเมียนมาแต่ว่าเราจะแตกต่างตรงที่ว่าเราตีหม้อไล่เผด็จการเพราะว่า
ครับ อ่า ครับ
รวมพลคนไม่มีจะกิน อันนี้คือธีมที่แกนนำเขาเขาสื่อสารออกมาเป็นการผนึกกำลังของภาคแรงงานซึ่งแน่นอนว่าได้รับผลกระทบจาก
อ่าเป็นยังไงครับ ครับ อืม เขาก็บอกว่า
ปัญหาเศรษฐกิจ
ยังไม่ได้รับการเยียวยาอย่างเต็มที่จากรัฐบาล
ครับ
วันนี้ปีกแรงงานรวมกับมวลชนราษฎรก็เลยกลายเป็นการชุมนุมนัดหมายในวันนี้เพื่อที่จะตีหม้อไล่เผด็จการด้วยส่งเสียงด้วยว่าที่ผ่านมายังคงไม่ได้รับการเยียวยาอย่างเต็มที่จากรัฐบาล
คือกิจกรรมการตีหม้อเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ ที่คนเมียนมาเขาใช้อาจจะเป็นความเชื่อล้อมาจากความเชื่อที่เมียนมา
ครับ ครับ
ในการเคาะไล่สิ่งชั่วร้ายแต่ของของการชุมนุมไทยเนี่ยแกนนำราษฎรของไทยเนี่ยก็มาประยุกต์
อืม
ตีหม้อเหมือนกันแต่เป็นลักษณะประชดประชัน
ครับ อืม
สภาวะเศรษฐกิจ
อืม
ว่าหม้อเนี่ยไม่มีจะกินแล้วเศรษฐกิจตกต่ำ
ครับ
แรงงานพี่น้องแรงงานไม่ได้ถูกรับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างที่ควรจะเป็นแล้วก็มาชุมนุมกันในวันนี้
ก็ต้องบอกว่าการมาชุมนุมในวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาดูแลความ เอ่อเรียบร้อยตามที่โดยปกติจะมีการชุมนุม
ครับ
ก็มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนนี้ที่บริเวณด้านหน้าหอศิลป์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรมอยู่ที่บริเวณด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นกิจกรรมอะไร
อืม
คือบนสกายวอล์ก เอ็ม บี เค เนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมที่ก่อนหน้านี้พอเริ่มรวมตัว นอกจากนั้นเนี่ย ประเด็นใหญ่อีกเรื่องหนึ่งก็ยังคงเป็นประเด็นเรื่องการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ที่พูดถึง แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่พรรคก้าวไกลก็มีการยื่นให้มีการแก้ไข
อ่า มีประเด็น
กฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองเสรีภาพโดยหนึ่งในนั้นก็เป็นกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่
ประมวลกฎหมายอาญานะครับ
อันนี้คือประเด็นสำคัญทางการเมืองในระบบเหมือนกันที่เคียงคู่กับกิจกรรมทางการเมืองในตอนนี้ที่พรรคก้าวไกลเขาก็ยื่นแต่ว่าอย่างอย่างอย่างที่ทราบข่าวกันว่า เรื่องนี้ก็ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยสูญเสียความเป็นเอกภาพระดับหนึ่งเพราะว่า
อืม
ในบรรดาสสทั้งหมดของพรรคเนี่ย
ห้าสิบสามคน
อ่าไม่ใช่ทุกคนที่ร่วมลงชื่อ
ไม่ใช่ทุกคน ลงชื่อประมาณสี่สิบสี่คน
ครับ
อีกเก้าคนเนี่ยไม่ร่วมลงชื่อนะครับ
ครับ ก็มันก็สะท้อนสภาวะทางการเมืองบางอย่างในพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันขณะที่ การชุมนุมบนบนท้องถนนบนนอกระบบเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นกฎหมายอาญา แล้วก็กิจกรรมข้างล่างเป็นกิจกรรมที่ มีการเรียกร้องในการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ทาง The Standard จะมาไลฟ์รายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับชมเนี่ยก็มี น้องผู้หญิงคนหนึ่ง เอาสีสเปรย์มาพ่น เป็นข้อความว่ายกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วว่าแต่ว่าตำรวจเนี่ยเห็นแล้วก็มีการควบคุมตัว ไปเปรียบเทียบปรับนะฮะเป็นขั้นตอนกฎหมายตามปกติก็